Google เผยโฉม Google Pixel 6 และ Pixel 6 Pro ที่มาพร้อมกับชิปประมวลผลตัวใหม่ที่ Google ออกแบบเอง Google Tensor ทุกปีนะครับสักประมาณเดือนกรกฎาสิงหานะครับก็จะเป็นช่วงเวลาที่ Google เขาได้ทำการเปิดตัวสมาร์ทโฟนต้นแบบของเขาเองนะครับคือ Google เนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะทำสมาร์ทโฟนออกมาขายแข่งกับผู้ผลิตยี่ห้ออื่น แต่ต้องการที่จะทำ Pixel ขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นต้นแบบให้เห็นว่าเวลา Google คิดว่าจะออกแบบ Android ให้มันทำงานอะไรบ้าง Google จะทำตัว Pixel ขึ้นมาให้เป็นตัวต้นแบบตัวนั้นนะครับแล้วทุกปีก็ออกมาในช่วงเวลานี้ทุกปีนะฮะอย่างปีนี้ก็ถึงคิวของ Pixel 6 นะฮะกับ Pixel 6 Pro ซึ่งเปิดตัวมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับไปดูหน้าตากันก่อนเลยกับดีไซน์ของ Google Pixel 6 และ 6 Pro นะครับนี่อันดับแรกคือดีไซน์แผงกล้องหลังครับ งานนี้ Google มาแบบไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีคนตามไหม <laughs> เพราะว่าแนวทางนี้มันดูเสี่ยงชอบกลนะฮะมันดูวัดใจกันพอสมควร คือแถบแผงกล้องหลังเนี่ยเป็นแถบดื้อๆเลยเป็นแถบตรงๆแนวขวางเลย แล้วก็นูนขึ้นมาด้วยนะความแตกต่างของ Pixel 6 กับ Pixel 6 Pro คือ Pixel 6 Pro จะมีแถบที่หนากว่า แล้วก็มีจำนวนกล้องเยอะกว่าแต่เป็นดีไซน์เดียวกันเลยคือคาดกลางแล้ว ดูจากรูปเนี่ยนะฮะตอนซูมเข้าไปใกล้ๆมันนูนเยอะพอสมควรนะฮะเรียกว่าวางเนี่ยตัวเครื่องนี่เอียงอย่างนี้เลยอะนะฮะเพราะว่ามันนูนขึ้นมาเยอะพอสมควร แล้วบางทีเราลากมือถือไปหรือว่าไปเดินเนี่ยมันอาจจะเกี่ยวกับสันมันแล้วก็ไปกระชากโดนอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้น่ากลัวพอสมควรเป็นดีไซน์ที่ไม่แน่ใจว่าจะมีใครเอาด้วยไหมนะฮะต้องรอดูกันต่อไปนะครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือ Google Pixel 6 กับ 6 Pro ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับชิปประมวลผลที่ Google ออกแบบเองก่อนหน้านี้มี ข้อมูลข่าวลือมาสักพักหนึ่งแล้วผมเคยอ่านข่าวไปแล้วด้วยนะครับว่าโครงการของชิปประมวลผลที่ Google ออกแบบเองเนี่ยมันชื่อ codename ว่า Whitechapel นะครับตอนนั้นมีข่าวลือว่าจะไปจ้าง Samsung ผลิต สุดท้ายนะครับ ชิปประมวลผลตัวนี้ออกมานะครับ codename เดิมนะครับคือ Whitechapel แต่พอออกมาเนี่ย Google เรียกชิปประมวลผลตัวนี้ว่า Google Tensor นะครับ แล้วก็ไปจ้าง Qualcomm ผลิตไม่ได้จ้าง Samsung ผลิตนะฮะ Google Tensor เนี่ยชื่อนี้มาจากสิ่งที่เรียกว่า Engine TensorFlow ที่อยู่ใน Android ประมาณ 2-3 รุ่นที่ผ่านมาแล้วนะครับ TensorFlow เนี่ย เป็น Engine ที่ประสบความสำเร็จมากๆของ Android เพราะว่ามันช่วยให้ Android เนี่ยหลุดพ้นจาก การเป็น OS ที่บริโภคแรมอย่างมหาศาล มีอยู่ช่วงหนึ่งการพัฒนาของฮาร์ดแวร์ของ Android นะครับสักประมาณ 3-4 ปีที่แล้วจะเห็นว่า แรมเนี่ยต้องเพิ่มขึ้นทุกปีแล้วเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดจาก3กิกเป็น4กิกเป็น6กิกเป็น8กิกเป็น10กิกเป็น12บางทีก็ไปถึง15 16ในรุ่นแบบว่าเรือธงขึ้นไปใช่ไหมครับแต่ Android เนี่ยมาหยุดกินแรม สักประมาณปี 2020 ได้ไหมนะ ผมรีวิวมือถืออะไรรุ่นเนี่ยผมรู้สึกเอ๊ะทำไมหลังๆมือถือ Android มันหยุดอยู่ที่8กิกนะแรม8กิกรอม128กิกอันนี้คือเป็นมาตรฐานแล้วอะ ตั้งแต่ mid range ไปนะตั้งแต่ mid range ราคาต่ำๆไปจนถึง mid range high high สูงๆระดับหมื่นต้นๆจะอยู่ที่แรม8กิกรอม128กิกหมดเลย ที่มันอยู่อย่างนี้ได้แล้วไม่ต้องเพิ่มก็เพราะว่าเจ้า TensorFlow ตัวนี้แหละครับนะฮะที่จะมาช่วยเปลี่ยนแปลง Android ให้ไม่บริโภคทรัพยากรเยอะอีกต่อไปนะครับ Google ก็เลยรู้สึกว่า TensorFlow เนี่ยโอ้โห มีคุณประโยชน์ต่อ Android อย่างมหาศาลก็เลยตั้งชื่อชิปประมวลผลตัวใหม่นี้ว่า Google Tensor นะครับ เจ้าตัว Tensor ตัวนี้ถามว่าทำไม Google ถึงต้องออกแบบชิปประมวลผลเอง ไปสั่ง Qualcomm เหมือนทุกปีไม่ได้เหรอไปใส่ Snapdragon 888 ไปใส่ Samsung Exynos ไม่ได้เหรอ ได้ครับ ที่ผ่านมา Pixel 5 ก็เป็นแบบนี้ Pixel 4 ก็เป็นแบบนี้แต่พอมาปีนี้เนี่ยสิ่งที่ Google อยากจะทำก็คือเขาอยากจะออกแบบชิปประมวลผลที่มันมีความสามารถในแบบที่ Google ต้องการ Google เน้นไปเรื่องของ AI มากนะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูรายละเอียดของเจ้า Google Tensor กันนะครับเขาบอกว่าชิป Tensor ตัวนี้นะครับ มีความสามารถทางด้าน AI สามารถรันโมเดลการคำนวณทางคณิตศาสตร์ได้ระดับศูนย์ข้อมูลเลย โอ้โหแบบศูนย์ข้อมูลเป็นแบบห้องใหญ่ๆเลยเครื่องคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ แต่สามารถทำสิ่งนั้นได้ในมือถือ อันนี้คือจุดเริ่มต้นของมันเท่านั้นอันนี้คือบริบทแรกของ Google Tensor ซึ่งอยู่ใน Pixel 6 นะครับเขาบอกว่า สิ่งที่ Google ทำก็คือเวลาชิปประมวลผลนะครับรับคำสั่งมาจากมือถือจากผู้ใช้นะฮะสิ่งที่ทำก็คือ ไปเร่งความเร็วของ Speed Clock ไปเร่งจำนวน core เพื่อรองรับการทำงานนะฮะในระดับคำสั่งของ ARM เพื่อให้มันประมวลผลได้เร็วมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมฮะ Google บอกว่าจากนี้ไปเราจะไม่ต้องเร่งความเร็วสูงมาก Google แทบไม่ได้เปิดเผยสถาปัตยกรรมที่ใช้กับเจ้า Google Tensor ตัวนี้ด้วยซ้ำ แต่บอกว่าเราจะยักย้ายการคำนวณและการประมวลผลทั้งหมด ไปอยู่ที่ AI โดยการไปปรับปรุงภาคของ Memory ครับ ระบบหน่วยความจำทันทีที่ได้รับคำสั่งมานะครับคำสั่งส่วนหนึ่งจะถูกส่งเข้าตัวชิปประมวลผลหรือตัว CPU CPU จะถูกส่งต่อคำสั่งนั้นทันทีให้ไปที่ AI AI จะช่วยประมวลผล นะฮะ Google บอกว่า AI สิคือสิ่งที่ต้องพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ เพื่อให้มันเก่งขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่มาเพิ่ม speed clock แล้วก็มาลดขนาดนาโนเมตร แล้วก็ทำให้มันกินไฟทำให้มันเกิดความร้อนทำให้มันผลิตยาก เราควรจะพัฒนาให้ชิปมันไปทาง AI แล้วให้ AI ประมวลผลให้เยอะที่สุด นะครับ นี่คือแนวคิดที่ทำให้ Google เนี่ยจะต้องสร้างชิปประมวลผลหรือ CPU ของตัวเอง ในงานเปิดตัวนะครับ เขาก็ได้ทำการสาธิตความสามารถบางส่วนที่ใส่มานะฮะสิ่งที่ Google อยากจะมีชิปประมวลผลของตัวเองอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เวลาออกแบบให้ Android มันมีความสามารถเรื่องกล้องไปทางไหน ชิปประมวลผลเนี่ยมันก็ต้องทำหน้าที่เป็น Image Processor ด้วยในตัว ถูกไหมฮะ ถ้ามันมีความสามารถไปทางเดียวกัน มันก็จะพัฒนาแล้วมันสอดคล้องกันมากยิ่งขึ้น สิ่งที่ Google ต้องการก็คือต้องการให้สมาร์ทโฟน Android เนี่ย ถ่ายรูปยังไงก็ชัด ไม่มีวันเบลอ ไม่มีวันผิดพลาด สิ่งที่ Google ทำในครั้งนี้ก็คือ เซ็นเซอร์ 2 ตัวนะครับ เซ็นเซอร์กล้อง 2 ตัว เลนส์หลัก กับเลนส์ Ultra Wide จะทำงานร่วมกันเพื่อช่วยกันโฟกัส เลนส์ Ultra Wide เนี่ยเป็นเลนส์ที่มีระยะชัดที่มีระยะที่ลึกมากอ่ะคือสามารถคมชัด โฟกัสได้ถูกต้องตั้งแต่ใกล้สุดยันไกลสุดไปเลย ไปจนถึง infinity เลย เอาความสามารถของ Ultra Wide ตัวนั้นแหละ มาช่วยเลนส์หลัก เลนส์หลักส่วนใหญ่ก็จะมีพิกเซลสูงๆ ใช่ไหมครับ จะมีความสามารถในการ detect โฟกัสในระดับหนึ่ง แต่ถ้าเอา 2 เซนเซอร์รวมกัน มันจะสามารถทำงานได้อย่างสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น เขาสาธิตโดยการถ่ายภาพเด็กที่วิ่งเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา เขาบอกว่าแทบทุกรูปโฟกัสเข้าหมดเลย ไม่มีผิดพลาดเลย ถ่ายวิดีโอก็เช่นกันครับ ถ่ายวิดีโอก็สามารถเก็บภาพได้เกือบ 100% เขาบอกว่าถึงแม้ภาพจะไม่ชัด 100% แต่ก็ไม่มีภาพเบลออีกต่อไป โอ้โห นี่มั่นใจขนาดนั้นนะครับ แล้วนอกจากนี้นะครับ Google ยังสามารถใส่ความสามารถลงไปใน Pixel 6 ได้ว่า เราสามารถให้มือถือนะตรวจจับความเคลื่อนไหวตลอดเวลา เพื่อเอาไปเขียนเป็นฟีเจอร์ใหม่ๆ ในการออกแบบแอปใหม่ๆ หรือให้มือถือตรวจจับใบหน้า ควบคู่ในขณะที่เคลื่อนไหว เพื่อที่จะไปเขียนเป็นฟีเจอร์ในเรื่องของความปลอดภัย ในเรื่องของการตอบสนองการใช้งานของผู้ใช้มากยิ่งขึ้น แสดงว่าใน Pixel 6 เนี่ย มันน่าจะมีแอปอะไรที่ Google เอามาจากห้องแลบของเขา แล้วก็เอามาใช้ที่มันเป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวันเรามากยิ่งขึ้น ซึ่งอันนี้เรายังไม่ได้เจอ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเจอนั่นหรือมีข้อมูลเพิ่มขึ้น ผมจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ ยังมีการเล่าถึงตัวอย่างของการถ่ายภาพวิดีโอนะครับ เขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นหมดเลย พอมันถูกเขียนด้วย format เดียวกันนะทั้งชิปประมวลผลและ OS หนึ่งก็คือ HDR ก็ทำได้ดีขึ้นนะครับ Object Detection นะโฟกัสแม่นยำ White Balance ทำได้อย่างเรียลไทม์มากยิ่งขึ้น Dynamic Range ของภาพก็จะดีขึ้นไปอีกหนึ่ง step เพราะฉะนั้นน่าสนใจมาก ๆ นะครับว่า Pixel 6 กับ Pixel 6 Pro จะถ่ายรูปได้ดีแค่ไหน เพราะว่าในงานเนี่ยไม่มีรูปตัวอย่างให้ดูเลย มีแต่เล่าบรรยายสรรพคุณว่ามันดียังไง แต่ไม่มีรูปตัวอย่างให้ดูเลย ผมเลยไม่มีภาพประกอบให้ดูนะครับ ก็น่าสนใจนะครับ น่าเสียดายอยู่อย่างเดียว Pixel 6 กับ Pixel 6 Pro ไม่มีตัวแทนจำหน่ายในไทยนะครับ ถ้าคนไทยอยากซื้อก็ต้องไปซื้อเครื่องหิ้วนะฮะตามมาบุญครองร้านหลาย ๆ ร้านก็หิ้วเข้ามาอยู่แล้วนะครับ ราคาก็น่าจะประมาณอย่าง Pixel 6 ก็น่าจะประมาณ 14,000 15,000นะครับ แล้วตัว Pixel 6 Pro ก็น่าจะหมื่นปลายๆนะครับ ตั้งแต่ 18,000 19,000 ถึง 20,000 ต้นๆนะครับ แล้วแต่ว่าเขาจะตั้งราคาเท่าไหร่นะครับ รอดูกันต่อไปครับว่า Pixel 6 จะเจ๋งแค่ไหน
ล้ำหน้าโชว์